จวดจวดจวด สวัสดีครับพ่อใหญ่วี อุ้ยใส่ละบักพริกเจ้า พ่อใหญ่วีดารากินหมากพริก ช่องจานร้อยครับพี่น้องครับ ใส่บักพริกเจ้าหลายปานใดหมดนี่ คือบ่มาเป็นกระตาโลด โอ้ยแมงวันแม่
ลักบ่ได้
ปื๊ดโถ่ สดเอาเลยบักพริกเนี่ยใส่ทีละสองหน่วยพุ่นน่ะ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับกินข้าวกับพ่อใหญ่วีครับพี่น้องครับก่อนจานร้อยสิออกเดินทางลงไปเมืองอุบล มื้อนี้สิไปธุระเมืองอุบลครับ ไปหาพี่สาวพี่สาวเพิ่นได้รับ อันอิหยังก็ล่ะรับอันยศเนาะเขาเอิ้นยศเนาะสอบได้เนาะรองผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ รองเพิ่นได้เป็นรองนะครับมื้อนี้ก็เลยสิลงไป เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น <coughs> นี่ อ้าว
สามหน่วยเลยเนี่ย
ปัดโธ่รอบนี้สามหมากเลย
มันยังเป็นตะกิน
อุ้ยใส่เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย มีเจ้าคือบ่กินบักพริกกับข้าวโลดเนี่ยพี่
แซ่บเนาะ
เออ ดึกขนาดเลยว่ะ บักพริกกับบักพริกกะเลียงบัดนี้ นี่นี่นี่เอาอีกเอานี่สมกันเมื่อวานนี่ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันอันนี้บ่แม่นบักพริกแล้วบ่กินดอกอันนี้บักเขือ
กิน
ซอยจุพี่น้องครับ กับลาบเนื้อย่ำมื้อเที่ยงครับพี่น้องนะครับ กินแล้วจะออกเดินทาง ไปหารองผอ.บ่แม่นผอ.ได้รองผอ.คันผอ.มันผัวอีอ้อย ผัวอีติ๋มโอ้บ่แม่นผัวอีอ้อยผัวอีแอวไปนะ
นี่พี่น้องเนี่ย
อ่ะ
เฮ็ดแล้วบังหันเลยขาบังหัน
ขาบางหันเลยติขาง่วงใหม่ๆเลยไปเอาจากอันฟาร์มเลย
แม่
โอ้แน่นอนขนาดเลยพ่อจีวีเบิ่งนี่เก็บบักพริกลงไปยาวๆโอ้มนุษย์พริกตัวนี้ เออเถอะ
บวงสวดเอา
เอ้ยลาบเลยว่าแมงวันไรนะ
หลายคน
กระเพาะสีสอดบ่โอ้มันสิเบิดก่อน บ่ได้ห่วงว่ามันกระเพาะคนสิสอดได้ห่วงว่าบักพริกสิเบิดก่อนซิเด้ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันครับนะครับลูกป้าน้าอามื้อนี้จวดจาดกันกินข้าวเที่ยง นะครับซอยจุ
ไปตลาดว่ามันยังเขาเสี่ยงแต่บักพริกไว้
เออสโลแกนเจ้าไปซิมบักพริกเขาแม่นบ่นั่นไปลัก ไปลัก
บักพริกไว้
เอาพริกเขา
โอ้ยยายแปรเจ้าก็กินได้เฮือนดิ
ล่างมันก็เห็นแล้วกินเป็นตาแซ่บ
อุ้ยบักพริกล่ะหรือสิ
คงนึงบ่กล้ากินหลาย
โอ้บักพริกบ่กินหลายนี่นี่พอจะวิ่งเอาแล้วนะพี่น้องครับ ปื๊ด
ซ้ำนี่ยัง
สามพุ่นน่ะ
สามหมดเลย
สองสตีเอ้ย
บวงสวดเอามันยุบบ่ได้
มันก็เบิด
คงนึงมันก็แห้ง
เอ้ยมันก็เบิดก่อนหมู่เลยก็สิกินกักวันนี้ <laughs> ผมเมียมาแล้วเมียมาแล้วเมียก้อยๆกันมาแล้ว ผัวเจ้านอนยามมื้อคืนนี่สิบ่ฝันเห็นบักพริกพุ่นติ
คือแนวนั่นแหละมักหลายบักพริก
เถอะยำบวยๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยปวดเอาเว้ย ซอยจุซอยจุมาเอาน้ำจะค่ำก่อนข่อยก็ดี ขั้นเขียวแล้ว ถ้าได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละเท่ากับเที่ยงผสมกันเลย
มันก็ตื่น
แมนครับมาบาดนี้บวบน้ำพอยีวีก่อนเห็นพอยีวีกินน้ำลายแตกพี่น้อง พ่อใหญ่นี่กินไปแต่แซ่บปะโล เจ้าน้อยกินแต่บักทั่วนี่แหละบักพริกบ่ปานใดดอก บักเขือบ่ยาย มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับ นี่ส้มจานร้อยคันเมื่อวานเนี่ย
เป็นแล้ว
แจกพี่ต้อนน้องผู้ละพวง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว เป็นแล้ว โอ้ ก็มีของข้าวก่ำ
ข้าวเบอร์รี่ เบอร์รี่
ไรเบอร์รี่ แม่นบ่ แม่นข้าวก่ำผสมหน้าเจ้า
บ่ บ่
นี่บักพริกบัดนี่ นี่พี่ นี่ไอ้เอื้องมาให้แล้วนี่
พริกบัว
แม่
มันกินได้
มันเขียว พริกตัวนี้บ่เผ็ด
บ่เผ็ดแล้วยำกินเล่นคือบักถั่วนี่
บ่ บักพริกอัน
โอ้ บ่คักคือตัวนี้เนาะ
เออ ตัวนี้น้อยเนี่ยมันยังถึง
อันนี้บ่เผ็ด
บ่ พริกผัด พริกหยังบ่เผ็ด
เอาลูกน้อยให้แล้ว เอาลูกเด้อ
อะไรหน่อยไปใส่หน่อยก็มากิน
มากินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ เอาจุ นั่นนั่นนั่น ต้นของแท้เลยบัดนี้ นี่
พี่น้อง
เป็นถุง
อู้ นี่ นี่ นี่
ครับพี่น้องครับ อันนี้เขียวๆเนาะ
โอ้ย อยากเห็นว่าตี 4 เนี่ย
นี่ นี่ ยายพี่นี่ มาแล้ว เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะว่า กินเป็นแต่ตัวเขียวๆนะบ่ ตัวแดงๆกินบ่เผ็ดบ่ เพิ่นว่าเด้
บักพริกเนี่ยมันบ่แซ่บ
มันเป็นจังได๋
บักพริกตำบักหุ่ง
อ๋อ
ซุมเขียวๆนี่มันสิแซ่บหอม
เออ แม่นนั่นแหละ
หอม
บักพริกเกิดเอง เกิดนำไฮ่นำนาเนาะ
เออ พริกซุมนี่ บักพริกกัน
บักพริกตลาด
สั้นๆนั่น เออ มันขิว มันบ่หอมคือซุมนี่
แต่ว่าก็กินได้ คันบ่มีแก้ขัดได้
ซุมนี่แฮงกินแฮงหอมนี่
ครับ ครับ
บ่เผ็ดเลยเนี่ย
บ่ บักเขียวๆว่าหั่นน่ะ
แม่น
เอาเบิ่งดู บักแดงๆ เบิ่งดู จะเบิ่งว่าซิมบักแดงๆ แต่ว่ามันบ่ถืกปากลาวแล้วครับพี่น้องครับ ลาวว่าบักแดงๆนี่บ่เข้าท่าปานใดลาวว่า
เอาก็ไปเอา
เอาเลยเด้อ
อ่ะ เบิ่งก่อน
รถบ่มีดอก
โทรหาพ่อแม่มึงที่หน้าบ้าน
หน่วยเดียวเนาะ บักแดงๆนี่เนาะ
เอาเลย
พ่อใหญ่วีนักกินบักพริก
ครับ
จั่วๆเลยเนาะ
พอแก้ขัดได้อยู่
เออ ข้อยเห็นแล้วข้อยเผ็ดแทน แสบกระเพาะ
โอ้ย ไปหน้าเอาพริกตัวได้หน่อย เอาพริกเผ็ดมาให้กินบ่กิน
<laughs> กินอยู่หน่วยหนึ่งว่าหั่น ลาวว่าบ่คักปานใดลาวว่า มันขิวลาวว่า แกะได้ใหญ่ส้มนั่น
แซ่บอยู่ ส้มก็แซ่บแซ่บ
อ๋อ เอา สดสดสด
โอ้ย
ตัวน่ะ
พี่น้องเอ้ย
กินแต่แซ่บแล้วเจ้าเนาะ มา ผมก็เอานำจักคำก่อนซั่นบัดนี้ อีหยังแน่ล่ะนี่ โอ้ มีไส้อ่อน มีอันนี้ เอา ดึกโลด อ้าว ลูกก็ให้พ่อลูกบัดนี้ แม่นไปไสล่ะเซอ
แม่นเขาส่งเขาพ่อ
โอ้ เอานี่ครับ
แม่ไปหานำผัวแล้ว
ครับ ครับ
แสดงว่าหลานให้เผ็ดบักพริกแทนพ่อใหญ่วี
เอาจุต่อ กินข้าวกับพ่อใหญ่วีนี่ สะออนคำข้าวลาว บักพริกก็พอบักพริกบัดนี้ เอา ใส่เป็นหน่วยเลย
อย่ามือปิดบังปากไว้ติล่ะ เอาหน่วยใหญ่ใส่ อย่าเอามือปิด บ่ใจเว้ย
หัวอ่อนแล้ว โอ้ สม
นี่ได้บักเขือโดดเตียงเนี่ย
สมลาวมักอีหลีเนาะ ลาวว่าลาวมักบักพริกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหน่วยขาวๆแบบในบ้านเฮานี่แซ่บกว่าเนาะ
แซ่บ
มันเป็น
ขาวๆแซ่บ
มันเป็นบักพริกอันแบบว่าปลูกนำไฮ่นำนาน่ะนะ
มันหอม
โอ้ เมียข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะเจ้าเนาะ
แม่น
ของรักก็
โอ้
ได้อยู่มาเฮ็ดข้าวต้มผัดข้าวผู้ใดมี
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่บ่ เอ้า บักเขือก็มี จ้ำอีกก่อนพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า มาพี่น้องมานำกันครับ เขือยังมันหน่วยใหญ่อะ
ข้าวไทย โอ้ย
แม่นผู้ใดได้ริ้วๆมาว่าหั่นกินข้าวกะทายนั่น เมียฝรั่งบ่ เมียฝรั่ง เมียฝรั่ง มากินซอยจุ๊เพีย โอ้ย ว่าสิ ใส่ละเมียฝรั่งอะ กินข้าวกะทายว่าซั่นแล้วว่า ห้วย แนวมันแซ่บเว้ย พี่น้องหลายจังซี่แล้ว มา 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 มากินนำกันพี่น้องครับ บ่ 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 ถ้าเองกินเองมันจังแซ่บ
อ๋อ มันบ่เห็นหน้าเด้อ
โอ้ มีแต่คนมีส่วนร่วมมาเนี่ย เอาอีกแล้วพ่อใหญ่วี มีแต่คนอยากกินนำ มีแต่คนอยากถ่ายกล้องให้พี่น้องเอ้ย มีส่วนร่วมขนาดได้พ่อใหญ่วี
เบิดเป็นถุงแหละ
โอ้ย คลิปนี่เจ้า
จ่งไว้ลูกให้หลานเขาได้ตำบักหุ่งเนี่ย
คลิปนี้มีแต่คนอำนวยการสร้างได้พ่อใหญ่วี ขนาดเจ๊หน่อยยังอยากถ่ายคลิปให้
แม่น
เปิดใหม่แล้ว ใส่ละ จ้าย จ้าย เมียฝรั่งมาเด้อ เมียฝรั่งมาเด้อ อู้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จ้าย ไปดำนาซอยได้เด้อจ้ายปีนี้ อุ้ย มาอีกแล้ว บักพริกมาอีกแล้ว พ่อใหญ่วีอะ บ่ทันอิ่มง่ายบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย บักพริกบ่เบิดถุงมันสิเซา
อุ้ย สร้างว่าแต่เนาะ บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อึบ
เซาเป็นน่ะบ่นะ
ว้าโถ มา มา จ้าย มา จ้าย ใส่ละเมียฝรั่งนั่นมาเถิน ไปดำนาซอยแล้วเด้อปีนี้เด้อ ลกกล้าก็ได้ ลกกล้า
ไประยองฮีนะคะ
จ้า จ้า ระยองฮี โอ้ ไปลกกล้าซะก่อน ก่อนสิไปนะ กินแล้วบ่ข้าวนั่น มา มา กินข้าวนำกันเจ๊ นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินข้าวกับพ่อใหญ่วีครับ คนมักบักพริกแห่งบ้านหนองคูน แซ่บหลายว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไปมาสิเบิดก่อนจารย์หลอยแล้ว ทันได้กินข้าวด้วย
เอากินจะกินเด้
พาแต่ถ่ายพ่อใหญ่วีหลายเนาะ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ นัวๆ มื้อนี้นะครับ พี่น้องตุ้มโฮมกินข้าวกินน้ำกัน ยามเที่ยงยามเพล แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเอา
แซ่บ
จวดจวดจวด
จวด
ซอยจุ๊ ลาบ ลวกนะครับ บักเขือ บักถั่ว บักแตง ตามบ้านเฮานะครับ นี่
อิ่มแล้ว
มา เอิ้นพี่น้องมาสู่ผู้สู่คนแน่ ไปแล้วบาดนี้ โอ้ เผลอแป๊บเดียวไปอะลาเลยเนาะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ยังอยู่เด้ บักพริกเจ้ายังอยู่เนี่ย
บ่ หลานสิบ่ได้ตำบักหุ่ง
โอ้ อันเขาไปตำบักหุ่งขาย
แม่น หม่องไปซื้อมันอยู่ไกลนะ
ครับ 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 เอาซั่น เอาพี่น้องครับ ไปแล้วครับ พ่อใหญ่วีกินบักพริก เปิดอัดละ <laughs> ออกฮ้อนหูวีวีไปแล้ว
โอ้ย เอา ยังอยากอยู่ได้หลานหมดแม่ง
ไอ้เอื้องแล้วว่าย่องพี่บ้ากินบักพริกว่าซั่น <laughs> มันพี่บ้าแล้วมักอีหลี อย่าไปลี้ให้ผู้เดียวเด้อล่ะ <laughs> เอา กินข้าวกันพี่น้องครับ ก่อนสิเดินทางไปจังหวัดอุบลมื้อนี้นะครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับเด้อนะครับ ขออนุญาตบาดคำครับ คลิปนี้กินข้าวกับพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอานะครับ กับพ่อใหญ่วีกินบักพริก อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อใหญ่วีไปแล้ว ไปแล้ว
แซ่บ
จวดแซ่บอย่างเดียว บักพริก บักพริก